สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับ ก็จะมาให้ดูนะครับ เป็นสาระนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถยนต์นะครับ หรือว่า รถเขาเรียกว่ารถยนต์ดีเซลนะครับที่ว่า อายุการใช้งานก็ประมาณสัก 200,000 300,000 หรือว่าอายุการใช้งานเยอะๆนะครับ แล้วทีเนี้ย เราจะมีทางเลือกอยู่2ทางก็คือทางแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องเราหลวมนะครับ หรือว่ามีควันขาวชิ้นส่วนสึกหรอเมื่อเราขับมาแล้วนะครับ อาจจะเป็นการใช้งานรถมาประมาณ10กว่าปีนะครับ 15-20 ปีอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้เราไม่อยากจะยกเครื่องนะครับ เราก็ลอง มาใช้ตัวนี้ดูนะครับ หรือว่าการขยับเบอร์นะครับ อันนี้มาให้ดูน้ำมันนะครับ ของรถผมล่าสุดนะครับ D-Max นะครับ ปกติ D-Max เนี่ย จะใช้ด้านท้ายก็ประมาณ30นะครับ แต่ทีเนี้ย ผมขยับเบอร์แล้วนะตัวนี้ ผมก็ไปดูมาหลายรุ่น หลายยี่ห้อนะครับ เมื่อเปรียบเทียบราคานะครับ และความคุ้มค่านะครับ ผมก็ต้องออกตัวก่อนเลยนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องแต่ละยี่ห้อก็มีดีของแต่ละรุ่นนะครับ ของปตท.ก็มีดีของแต่ละรุ่นนะครับ แต่ทีนี้นะครับก็อยู่ที่เราจะเลือกเล่นตัวไหนก่อน ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมเอามาทดลองครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ปตท Dynamic Supercommonrail นะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้นะครับตกอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ แต่ผมจำไม่ได้มันตกเท่าไหร่ ผมคำนวณมาแล้วเมื่อได้บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 500 เนี่ย เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมไปเติมน้ำมันมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 1,800 คร่าวๆนะครับ ตัวนี้ พร้อมค่าแรงพร้อมกองนะครับ เรียบร้อยหมดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบอร์ 5W40 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกรดของรถทางสายฝรั่งนะครับ ทางรถยุโรปเห็นไหมครับ ทำไมผมถึงเลือก เกรดนี้ก็อย่างผมบอกไปก็คือว่ารถผมเนี่ยตอนนี้วิ่งที่ 300,000 กว่านะครับ ก็เริ่มสึกหรอแล้วนะครับ ก็เลยอยากได้น้ำมันที่มีความหนืดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยเลือกตัวนี้เลย 5W40 นะครับ เพื่อมาชดเชย ชิ้นส่วนที่สึกหรอไปนะครับนี่ครับรถผมก็10 กว่าปีนะครับ 10 ก็คร่าวๆนะครับ เพราะว่ารถผมเนี่ยออกประมาณ ปลายปี 50 จดทะเบียนปี 51 Go Series นะครับ ถ้าใครมีรถรุ่นนี้หรือว่าเราจะดัดแปลงมาใช้กับรถรุ่นอื่นก็ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ ปตท Dynamic Supercommonrail ตัวนี้มาให้ดูกล่องข้างกัน เกรดของเขาก็เป็นสังเคราะห์ร้อยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ เวลาเราเลือกดูนะครับ มันจะมีอยู่2ตัวครับ ถ้ามันอยู่ อีกตัวหนึ่งมันจะไม่มีด้านหน้านะครับ มันจะไม่มีคำว่าซูเปอร์นะครับ มันจะเป็นตัวทั่วไป แต่เป็นสังเคราะห์ร้อยเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ตัวท็อปเลย มันจะมีคำว่า super common rail นะ บางทีเราไม่รู้เราไปสั่งในเน็ตมานะ พยายามดูด้วยนะวันนั้นผมไปดูในเขาเรียกว่าในออนไลน์นะครับ ก็คือว่าที่แรกผมเกือบละ ผมก็ไปดูตัวในโลกออนไลน์เนี่ยที่เขาขายในออนไลน์เนี่ยมันไม่มีตัวหน้า ผมก็เลยเอ๊ะทำไมน้ำมัน ราคาประมาณ900กว่าบาทนะครับ ในเน็ต แต่ผมต้องมาซื้อกองเองนะไม่จ้างก็มือก็ตกอยู่ประมาณ1,000กว่าบาท ผมไปดูที่ ที่ว่า ศูนย์นะครับของปตทน่ะ ที่ในปั๊มน้ำมันอ่ะที่เขารับถ่ายน้ำมันผมก็เลยไปดู เอ๊ะ ราคาไม่หนีนะครับ ราคาไม่หนีกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เลยไปให้เขาถ่ายมา ตกลงเข้าไปดู กลายเป็นว่ามันต้องมีตัวนี้ซึ่งเป็นตัวท็อป ก็ถือว่าไม่แพงนะครับตัวนี้ 2,000 กว่าบาท สำหรับเกรดนี้ 5W40 สังเคราะห์ 100% มาตรฐาน ACEA C3-16 นะครับ เป็นมาตรฐานสายรถยุโรป นะครับมาใส่ D-Max ครั้งแรกที่ผมลองใส่นะครับ เงียบนะครับตัวนี้เงียบ เครื่องเงียบเงียบมาก นะครับ จากที่ผมเคยใช้เบอร์ ที่ว่าอะไรนะ 5W30 เนี่ย มาโดยตลอดครับ ตอนที่ผมตั้งแต่รถผมออกใหม่มาจนถึงประมาณ 300,000 โลตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนครั้งแรกขยับเบอร์ครั้งแรกเนี่ยมันจะดังนิดๆนะครับ แต่มันดีอย่างน้ำมันเครื่องทำงานเร็ว แต่ทีนี้ก็มันก็ไม่หนีกันเยอะนะครับหนีกันเยอะ สตาร์ทเครื่องก็ประมาณสัก ไม่น่าจะถึง1 นาทีนะครับ มันก็ ทำงานแล้วนะครับ มันเครื่องขึ้นมาหล่อลื่นเงียบเลยเมื่อวานผมลอง หลังจากที่ผมเปลี่ยนมาประมาณ1 วันนะครับ ลองอัดดูนะครับ70 80 100 100กว่า ฟังจากเสียงเครื่องยนต์นิ่ม นะครับเบอร์นี้นิ่ม อันนี้ก็เลยมาแนะนำดูว่าถ้าเกิดใครอยากจะลองนะครับ ไปลองดูนะครับสำหรับรถที่วิ่ง มานะครับ ถือว่าหลายแสนโลนะครับ อยากขยับเบอร์อยากเปลี่ยน ก็ลองไปหาตัวนี้ดูถือว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่ ราคาก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะ เพราะว่าเป็นระยะเปลี่ยนถ่าย 15,000 กิโลนะครับ นี่ครับ 15,000 กิโล แต่ถ้าใครซีเรียสนะครับ อยาก save มีเงินหน่อย10,000ก็ถ่ายก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็ป้องกันรถได้ดีขึ้นนะครับ แต่ผมก็ประมาณคร่าวๆก็ประมาณสักหมื่นกว่าๆผมก็จะเล่นละ ผมก็จะไม่รอถึง 15,000จะมาสัก 12,000 13,000นะครับ แต่ว่าไม่ให้มันเกิน 15,000เพราะ limit ตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 15,000 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนที ตัวนี้เป็นเกรด ท็อปเลยนะครับ เกรดท็อปของร้านเลย นี่ครับ สวยนะครับกล่องพรีเมียมเลย นะครับถ้าใครอยากดูก็ลองไปดูนะครับที่ศูนย์มันจะอยู่ในปั๊มน้ำมันปตทนะแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ นะครับดูจำชื่อว่าอะไรฟิตหรือเปล่า เดี๋ยวถามแฟนก่อนฟิตไหม ร้านปตทเลยนะฟิต อะไรสักอย่างเนี่ยที่ว่าอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับตัวนี้ นะครับ ศูนย์ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ช่วงล่างครบเครื่อง นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำน้ำมันนะครับปตท Dynamic Supercommonrail เกรด สังเคราะห์ร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ